สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ เอ อาร์ Sport นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับวันพันแมนอีกครั้งหนึ่งครับผม หมัดที่ เจ็ดสิบสาม ความหวาดกลัวของเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด เอาละครับ ในตอนที่แล้วนะครับใน อี พี แรกเนี่ย ความสิ้นหวังนะครับอยู่กับเหล่าฮีโร่ไม่มีใครเลยครับที่ต่อสู้ได้ครับ คนที่มีความสามารถอย่างทัตสึมากิก็ พลาดท่านะครับ คนที่เก่งในระดับ ปรมาจารย์ในการต่อสู้อย่างแฟรงก์ก็พลาดท่าไปแล้วครับ คนที่เหลืออยู่นั่นก็คือจีนอสครับ แต่สุดท้ายจีนอสเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรเลยครับ เหลือแต่ซากนั่นเองครับ ความหวังของเหล่าฮีโร่เนี่ยแทบจะหมดลง ความหวังของมนุษยชาติแทบจะหมดลงครับ จะมีใครกันที่จะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์นี้ได้ครับ ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆครับ ภาพตัดมาครับนั่นก็คือคนที่ออกมาครับ นั่นคือคิงครับ คนที่แข็งแกร่งที่สุดของ ฮีโร่นั่นเองครับ เราเรียกเขาว่าบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับ เขาทนไม่ไหวครับ เขาเลยต้องออกมานั่นเอง ภาพตัดมาครับเราจะเห็นหน้าของคิงครับ ซึ่งเป็นหน้าที่น่าเกรงขามมากๆครับ ในช่วงเวลาที่จีนอสเนี่ยหมดความสิ้นหวังครับ แต่สิ่งที่จีนอสต้องประหลาดใจนั่นก็คือ ภาพของคิงครับยืนอยู่ต่อหน้าเราผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดครับ คิงคิดในใจนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยครับว่าตัวเองทำอะไรครับ <laughs> แต่ออกมาแล้วครับ เฮ้ยคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะคือใครอะไรประมาณนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เห็นครับว่าภาพที่มันชัดเจนขึ้นนั่นก็คือภาพของคิงนั่นเองครับ ความหวาดกลัวคราวนี้ย้อนกลับไปที่เหล่าสมาคมมนุษย์ประหลาดแล้วครับ อ่ะต่อจากตอนที่แล้วครับ ในที่สุดคิงในที่สุดเขาก็ตัดสินใจออกมาจัดการด้วยตัวเอง คิง คิงเหรอนั่นเฮ้ยคิงออกมาแล้ว เสียงของคิงเองจินนะครับกึกก้องไปทั่วพื้นที่เลยนะครับนั่นก็คือเสียงหัวใจของคิงเนี่ยเต้นแรงนะครับ พร้อมที่จะฆ่าเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดครับ อาสุจิดำเนี่ยก็คุยกันเองครับ แล้วก็พูดขึ้นเฮ้ยเนี่ยงานยากที่สุดของพวกเรามาถึงละ คนที่อยู่ต่อหน้านั่นก็คือคิงนั่นเอง ผู้ชายคนเนี้ยเขาทำให้ฉันผิดหวังมากๆเลยนะ ที่ผ่านมาเขาทำได้แค่ดูการต่อสู้ทั้งหมดเท่านั้นเอง มันเป็นอย่างไรนะ คงเป็นเรื่องที่น่าจดจำและน่าภูมิใจน่าดูเลยถ้าหากฉันเนี่ยเอาชนะ บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ อสุจิดำได้กล่าวครับ ไซโคสึนะครับไซโคสึก็รีบบอกอสุจิดำว่าเดี๋ยวก่อนอสุจิดำ อย่าเพิ่งรีบร้อนสิ คนที่อยู่ข้างหน้าของคุณน่ะเขาคือฮีโร่ที่ทรงพลังและแข็งแกร่งที่สุดของสมาคมฮีโร่เลยนะ หลายๆคนที่เข้ามาใหม่นะครับไซโคสึเป็นผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดนะครับเป็นร่างที่ถูกดึงออกมาจากเกโลเกโลนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่เดี๋ยวงงกันนะครับ แล้วก็ ธรรมชาตินะครับ น้ำธรรมชาติอีวาก็พูดขึ้นครับนั่นคือบูบูบู <laughs> บทมันเป็นแบบนี้จริงๆครับซึ่งแปลว่าอะไรผมก็ไม่สามารถรู้ได้ครับ ภาพถัดมาครับ ก็เป็นการอธิบายนะครับทัตสึมุจิเนี่ยสามารถที่จะสร้างเกราะที่มีประสิทธิภาพแม้ในขณะที่เธอหมดสติไปแล้วแต่เธอไปไหนมาไหนไม่ได้เหมือนเธอถูกสลบไปแล้วครับแต่ว่าการโจมตีของอ่าเราผู้บริหารเนี่ยก็ทำอะไรเธอไม่ได้ครับเพราะว่าเหมือนกับมี พลังงานนะครับที่ปกป้องเธออยู่ครับต่อให้เธอสลบไปแล้วก็ตามครับ เราสามารถฆ่าเธอได้เมื่อพลังจิตของเธอหยุดป้องกันตัวเอง แต่ณตอนเนี้ย เรามามุ่งมั่นที่จะสนใจคิงดีกว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราอ่ะอยู่ข้างหน้าแล้วมาจัดการคิงกันก่อนเอาเลยครับตอนนี้คิงเผชิญหน้าอยู่เพียงลำพังครับผม คิงครับ ก็มีปฏิกิริยาหนึ่งครับอืม คิงถอนหายใจครับแต่การถอนหายใจของเขาเนี่ยเป็นเสียงที่น่าเกรงขามเหลือเกินครับ <laughs> แล้วก็ ต่อมาครับนั่นคือตึกตึก ตึกตึก ตึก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  <laughs> มันคือเสียงหัวใจครับที่เต้นแรงและเต้นเร็วครับเสียงของจริงคิงเอนจินกำลังทำงานครับ แม่ลูกพี่จีนอสอ้าวเรียกจีนอสว่าลูกพี่อ่าต้องเรียกว่า ลูกพี่นั่นก็คือจีนอสเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับในการจัดสรรหน่วยนั่นเองนะครับ แม้ลูกที่แม้ลูกพี่จีนอสจะเป็นอันตราย แต่ก็ไม่มีทางที่ฉันจะช่วยเขาได้ จีนอสเป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับที่แบ่งคิงให้อยู่คนเดียวนั่นเองครับ <laughs> เฮ้ย ฉันไม่ได้ มองว่าคุณงี่เง่า หมายถึงการที่คุณปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวนะ <laughs> คิงบ่นกับตัวเองครับบ่นจีนอสนั่นเองครับ ความสามารถของพวกเขาเนี่ยทรงพลังและอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียวหากชื่อของฉันเนี่ยไม่สามารถทำให้พวกมันเนี่ยกลัวได้ฉันคงเสร็จมันแน่ๆเอาละครับคิงกำลังคิดอยู่ครับ เขาไม่เพียงแค่หัวใจเต้นแรงเขายังหัวเราะเราเขาคิดว่าพวกเราอ่ะอ่อน แค่เพียงการใช้พลังเพียงเล็กน้อยก็จัดการพวกเราได้แล้วเราผู้บริหารระดับสูงคุยกันครับเอาละครับเริ่มมโนต่างฝ่ายต่างเริ่มมโนครับ เพียงแค่คุณไซตามะอยู่ที่นี่ แค่คิดว่าลูกพี่ไซตามะอยู่ที่ไหนกันจะบ้าอยู่แล้วไปอยู่ไหนกัน <laughs> ไซตามะเพิ่งโผล่มานะครับผมมาหลายตอนมากๆครับของอาจารย์วันก็เพิ่งโผล่มาครับโผล่มาในความคิดของคิงด้วยนะครับ นี่มันบ้าอะไรกัน อันนี้คือภาพของไซตามะนะครับที่คิงกำลังคิดถึงนะครับและไซตามะกำลังพูดขึ้นครับนี่มันบ้าอะไรกันคอมโบทีเดียวสิบสี่ฮิต ไหนกดปุ่มยังไงเนี่ยกดปุ่มของฉันใช่ไหม <laughs> ไซตามะนี่หัวร้อนครับ โอ้ นั่นมันทุกคนที่อยู่ภายในนี้ นั่นหมายถึงอะไรที่ร่างกายของคุณได้รับกันนะฉันจะเสร็จอยู่แล้ว ฮัตซึมากิตอนนี้ ก็โดนเบรกไปแล้วด้วย ภาพนะครับยังอยู่นิ่งๆนะครับโดยที่ยังไม่มีใครเนี่ยนะครับเผชิญหน้ากันเลยครับเหมือนกับรอจังหวะนั่นเองครับ อาอสุจิดำก็พูดกับผู้คนครับว่าพวกเรารอคอยที่จะให้เขาขยับเป็นครั้งแรกหรือเปล่า <laughs> คิงเนี่ยอยู่นิ่งมากครับแล้วคนก็ยังไม่กล้าขยับครับ แล้วเขามีวิธีการต่อสู้ยังไงนะ ฉันนึกไม่ออกเลยจริงๆนะครับไซโคสึบอกนะครับ ฉันได้ยินมาเพียงแค่ว่าเขาแข็งแกร่งที่สุด monster ที่ต้องเผชิญหน้ากับเขามักจะแตกสลายไปก่อนที่เขาจะเอามือลงด้วยซ้ำไป พวกเราไม่มีทางทำได้เหมือนเขาก็จะบอกว่าคิงเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินครับเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดเนี่ยคุยกันครับ เพื่อให้พวกเรารู้ความสามารถนั้น ราชายาจกได้พูดขึ้นนะครับ ฉันจะเป็นคนเข้าไปทดสอบเองเอาละครับเริ่มมีการขยับแล้วครับ คิงก็ถอนหายใจอีกครั้งคือครับเฮ้ย ลองเหรอ มันจะลองทำอะไรเรา แล้วราชา ยาจกก็บอกว่าคิง จะทดลองความสามารถที่แท้จริงของคุณนะ จะรับมือการโจมตีของฉันได้หรือไม่ เอาคิงก็คิดในใจอีกรอบนึงครับเอาแล้วไงเอาแล้วเว้ย จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามัน ถ้าถ้าฉันโดนแสงนั่น กูจะตายไหมวะ <laughs> คิงคิดครับ โดยปกตินะครับ โดยปกติแล้วคุณจะ ถูกระเบิดให้ตัวแตกเป็นเสี่ยงๆราชายาจกพูดครับ หลังจากนั้นครับราชายาจกก็สร้างนะครับลูกบอลไฟขนาดใหญ่จำนวนหลายๆลูกครับ จากการดูสีหน้าของคุณฉันคิดว่าคุณยังเฉยๆอยู่ด้วยซ้ำ เหมือนกับคิดว่าคิงเนี่ยกำลังดูถูกครับหลังจากนั้นคิงก็พูดขึ้นมาครับหยุด หยุดแล้วรอ ยังไม่ทันได้สังเกตใช่ไหมคิงได้พูดขึ้นครับ แล้วราชายาจกก็ ทักไปว่าอะไร อะไรนี่นี่มันบอกหมายถึงอะไรอะเราเราไม่สังเกตอะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เหมือนกับคนที่กำลังหลอนไงคิงก็ได้พูดไปว่าใช่ ลองมองลงไปที่ใต้เท้าของแกดิเอา คิงพูดคำเดียวครับหลังจากนั้นเนี่ยราชายาจกก็เริ่มหลอนครับเฮ้ย มี มีจำนวนมากมายของก้อนหินที่ลอยอยู่บนบริเวณรอบๆนี่นายยืนอยู่ เฮ้ย มันอันตรายต่อนายมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ให้ระวังอะไรอะ เขาไม่ได้สนใจการโจมตีของเราเหมือนเขาจะบอกอะไรเราด้วยซ้ำเอา ราชายาจกเริ่มหลอนเนี่ยไม่ ฉัน ฉันอ่านฉันต้องอ่านให้ออกว่าไอ้เจ้านั่นมันบอกมันคืออะไร นี่คือคำเตือนใช่แล้วนี่คือคำเตือนคิงคงหมายถึงแบบนี้ ฉันเห็นแล้วคุณจะโจมตีอย่างไรแบบนี้ใช่ไหม คุณจะโจมตีมาจริงๆคุณคิดว่าระยะการยืนของคุณเพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีกลับของฉันใช่ไหม คิงจะโจมตีกลับเราแล้วเราต้องตายแน่ๆสิ่งที่คุณกำลังพยายามเตือน คือการฆ่าตัวตาย ถ้าฉันทำอะไรลงไปฉันคือการ ฉันฆ่าตัวตายแน่ๆนี่คือสิ่งที่เขากำลังจะพูดใช่ไหม <laughs> ราชายาจกเริ่มหลอนและบ้าไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหต้องเอาใจช่วยราชายาจกครับคือความจริงคิงพูดคำเดียวครับใจเย็นใจเย็นราชายาจกใจเย็น แม้ว่าเขายังยืนอยู่ต่อหน้าฉันและเป็นโอกาสที่ฉันจะทดสอบแต่คิงถือโอกาสที่ดีสำหรับเขาที่จะทดทดสอบฉันด้วยซ้ำไป เขาจัดการฉันโดยโดยง่ายดายเขาพบจุดอ่อนของฉันและฆ่าฉันได้ทันที <laughs> เขาปิดกั้นการโจมตีเขาได้กระจายคลื่นพลังของเขาไปยังสนามรบทั้งหมดแล้ว เขา เขา เขาได้เปรียบสี่ต่อหนึ่งเหรอ มันไม่ใช่ เขาได้เปรียบ <laughs> เอ่อ ผมพูดตรงๆครับตอนนี้ราชายาจกน่าจะถึงขั้นหลอนและขั้นบ้าไปแล้วครับต้องมีคนมาหยุดและหยุดสติของเขาครับ <laughs> หลังจากที่อสุจิดำนะครับได้เห็นราชายาจกนะครับหยุดการโจมตีแล้วก็นิ่งไปครับก็เลยถามราชายาจกครับว่าคุณกลัวอะไรราชายาจก <laughs> ตอนนี้ราชายาจกนี่อยู่ในขั้นสติแตกและช็อกไปแล้วครับตัวแข็งทื่อเลยทีเดียวครับ คุณกำลังจะจัดการมนุษย์ที่สุดยอดที่สุดนะเมื่อเขาตายลงไปงานของคุณก็จะง่ายขึ้นหากเป็นเช่นนั้นคุณก็จะทำทุกอย่างได้ตามต้องการหมายความว่าหากคุณจัดการคิงได้เนี่ยนะครับทุกอย่างก็จะง่ายไปเพราะคิงเนี่ยคือคนที่เก่งที่สุดในโลกแล้วครับ ตอนนี้นะครับผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดเนี่ยกำลังหลอนกันเองนะครับโอ้โหยังไม่มีใครกล้าเข้าไปโจมตีเลยครับ เอ๊ะ ท่าทางของเขาเหมือนกำลังตั้งท่าโจมตี <laughs> คิงเหมือนกับขยับมือขึ้นนะครับ แขนของเขาถูกกางออกมา คิงคราวนี้คิงก็คิดครับผม นั่นก็คือตอนนี้คิงกำลังคิดในใจครับเอ๊ะถ้าฉันไป ถ้าฉันแอบไปโดยไม่มีใครรู้ล่ะ ตอนนี้พวกเขาให้ฉันไปไหม <laughs> คิงคิดครับโอ้โหคิงนี้ก็หลอนครับหาหนทางที่จะออกไปจากตรงนี้ให้ได้ครับถ้าหากมีการโจมตีเนี่ยอาจจะเกิดอะไรบางอย่างกับคิงก็ได้ครับ ฉันควรไป ไปเลยไหม ไปดีไหมคิงเครียดแล้วครับคิงเริ่มเครียดแล้วตอนนี้หัวใจของคิงเต้นดังมากๆครับดังขึ้นกว่าเดิมครับอสุจิดำเนี่ยสังเกตได้ครับ เขาจะนี่มันใช่แล้วนี่มันคือคิงแองเจิลเขากำลังจะบอกกับฉันเขาเขาจะลงโทษฉันเป็นคนแรกเหรอ <laughs> ตอนนี้อสุจิดำหลอนไปแล้วครับคิดว่าคิงกำลังจะโจมตีตัวเองครับ อ่าภาพถัดมาครับคิงก็คิดครับทำไม ทำไมตูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ ลองพูดออกไปดีไหม ลองพูดออกไป ฉันจะให้เวลากับคุณสิบนาที คิงพูดครับคิงได้พูดประโยคที่สองนะครับนั่นก็คือบอกว่าจะให้เวลากับพวกมนุษย์ประหลาดเนี่ยสิบนาทีครับตอนนี้นะครับผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดเนี่ยหลอนและสติแตกไปแล้วสองครับนั่นคือราชายาจกและอสุจิดำครับ หลังจากได้ยินการพูดของคิงครับไซโกสุก็บอกว่านายให้เวลากับพวกเรา แค่นั้นเหรอ เอ๊ะเพื่อที่จับและจะฆ่าพวกเราทีละคนใช่ไหม ฉันไม่ได้โง่นะเอาแล้วครับไซโคสึก็เริ่มมโนอีกแล้วครับ ฉัน ฉันน่าจะลองยกก้อนหินโยนใส่เขาดูนะ น่าจะทำให้ ให้มันบาดเจ็บได้ แล้วพวกเราก็จะร่วมกันต่อสู้ ใช่แล้วพวกเราจะร่วมกันต่อสู้ หลังจากนั้นคิงก็เหมือนกับ มโนนะครับคิงเนี่ยเข้าสู่โหมดจริงจังแล้วครับนั่นคือหน้าเครียดนั่นเองครับ แล้วคิงก็คิดในใจครับใครใครก็ได้นะตอนนี้ใครก็ได้มาช่วยฉันที โอเคครับหลังจากนี้ก็จบตอนที่เจ็ดสิบสามอย่างสมบูรณ์ครับ อี พี ที่สองนั่นเองครับ โอเคเพื่อนๆนะครับก็มีความคิดเห็นอย่างไรครับกับตอนนี้คิงมีความสามารถที่สุดยอดจริงๆหรือเปล่าที่เก็บซ่อนไว้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ อ้อๆแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมจะได้ปรับปรุงและแก้ไขครับผม